การทำสมาธิ ความตั้งใจมั่นนี่ มีประโยชน์ อย่างมากทีเดียว เราใช้สมาธิ ถ้าอยู่ในวัยศึกษาเราเรียนมีความตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านตั้งใจฟัง วิชาการทั้งหลาย ที่เราเรียนรู้ ศึกษาทบทวน ประกอบกับเรามีสมองที่ดี มันก็ ทำให้การศึกษาเราเรียนนั้นสำเร็จได้ แต่บางคนนั้นอาจจะสมองไม่ค่อยดี เท่าเพื่อน ไม่เก่งเท่าเพื่อนแต่มีความเพียร มากกว่าคนธรรมดาก็สำเร็จได้ เหมือนกัน บางทีมีคำถามว่าแล้วชาตินี้ผมจะมีสมาธิไหม ถ้าเรามีความ ภาคเพียร พยายาม เราต้องสำเร็จได้ บรมโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชาติที่พระองค์เสวยเป็นกระแต โรคของท่านถูกน้ำทะเลนิซัดไป ท่านวิ่งเอาหาง ไปจุ่มน้ำทะเลแล้วมาสลัดสลัด ต้องการวิท น้ำทะเลนี้มันแห้งไปเลย มีความเพียรภาคเพียร ไม่ย่อท้อ นี่พระบรมโพธิสัตว์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา การงานใหญ่น้อยถ้าเรามีความภาคเพียรพยายามมีความตั้งใจ ก็จะสำเร็จได้ เรามีฉันทะ มุริยะเราจิตใจ ฝักใฝ่ในการงานนั้น ใคร่ควรพิจารณาด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นเมื่อเราปฏิบัติจะมีสมาธิไหม ขึ้นอยู่กับเราว่าเรามีความตั้งใจ มากขนาดไหน ถ้าเรามีความ ตั้งใจมาก แต่ทำโดยที่ไม่มีความกดดัน อุปทานมากเกินไป พยายามปฏิบัติ ทุกๆวัน แม้สมาธินี้ จะทำได้ยากก็จะเกิดผลขึ้นมาทีละน้อย เหมือนต้นไม้ ต้นเล็กๆ เมื่อเรา ปลูกลงไปแล้ว เรามีหน้าที่รดน้ำดูแมลงใส่ปุ๋ย ให้ต้นไม้นั้นได้รับแสงแดด เรามีความเพียรพยายาม มีความตั้งใจมั่นในการ ปลูกต้นไม้นั้นบำรุงดูแลรักษาเป็นอย่างดี ต้นไม้นั้นก็โตใหญ่ขึ้นมาได้ร่มได้เงา ถ้าเป็นไม้ผลก็ออกดอกออกผลให้เราได้รับประทาน ที่เหลือก็ได้ แจกไปทำบุญทำทานต่อไปอีกได้อย่างมากมาย นี่ผู้ที่ให้ก่อน ย่อมจะได้รับ เมื่อเราให้การดูแลเสียสละเวลา กับต้นไม้ต้นหนึ่งต้นเล็กๆเขาเติบใหญ่ขึ้นมา เขาก็ให้เราเราก็จะได้รับความร่มเย็น จากต้นไม้ต้นนั้น ถ้าเป็นไม้ผลเราก็จะได้รับ ผล มารับประทาน จากไม้ผลนั้น ถ้าไม้ร่มเงาเราก็จะได้ความร่มเย็น จากร่มเงาของต้นไม้ ที่ใหญ่ที่โตที่สูงขึ้นมา เมื่อพวกเรานี่ต่างคนต่างก็เป็นผู้ที่ให้ เมตตาซึ่งกันและกัน เราก็จะได้รับ กลับมาก็คือ ความสุข ไม่ใช่ว่าเราจะต้องได้รับผลตอบแทน ผลตอบแทนก็อยู่ในใจแล้วผู้ที่ให้ย่อมได้ ก็ได้รับความสุขแล้ว ความสุขใจ ได้แล้ว ไม่ต้องมีใครมาขอบคุณเราขอบใจเรา เราก็ได้แล้ว เพียงสมาธินี้ เมื่อเราตั้งใจ ที่ จะทำให้ใจของเรามีความสงบสุข เราก็ต้องเพียรพยายามเมื่อสมาธิเกิดขึ้นใจก็ร่มเย็น เหมือนการปลูกต้นไม้ ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาฉันใดการทำสมาธิก็ค่อยๆดีขึ้นมาฉันนั้นเหมือนกัน เมื่อสมาธิเกิดขึ้นมาแล้ว ใจเราจะมีความร่มเย็นเป็นสุข เหมือนว่าในฤดูนี้ฤดูร้อน หรือจะเป็นฤดูหนาวฤดูฝนถ้าเรามีบ้านของเรา บ้านนั้นก็เป็นบ้านที่มีความแข็งแรงทนทานต่อดินฟ้าอากาศได้ เราก็จะบรรเทาจากความร้อน จากฝนจากความหนาวได้ เมื่อเราสร้างบ้านในใจคือสมาธิ เป็นที่พักของใจ ใจจะมีความเย็นจิตเย็นใจขึ้นมา เมื่อใจเรามีความเย็น เราจะพูดเราจะทำออกไปก็ด้วยความ เมตตา ต่อตัวเราเองต่อคนอื่น ต่างคนต่างก็มีความเย็นในใจอย่างนี้ หรือบางคนมีความร้อนก็เขาก็จะเย็นลงได้ นี่เกิดความสามัคคีกัน ในหมู่ในคณะนั้นๆในชุมชนในครอบครัว จากครอบครัวออกไปเป็นชุมชนเล็กๆถึงที่ทำงานรวมกันไปถึงประเทศชาติก็เกิดความร่มเย็น เพราะต่างคนต่างก็ตั้งจิตเป็นเมตตาต่อกัน ตั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมประกอบไปด้วยเมตตาต่อกันทั้งต่อหน้าและก็ลับหลัง เพื่อที่จะให้ เกิดความสามัคคี อันเป็นอันเดียวกัน ความสามัคคีปรองดองนี่ เป็นกำลังที่สำคัญทีเดียว วันนี้ก็จะยกตัวอย่าง ในเรื่องของธรรมะ ของนิกายเซน ซึ่งจะมีวัดเหนือกับวัดใต้ มีพระประมาณวัดละ10 รูป แต่วัดทางฝั่งเหนือนี่ มีกิตติศัพท์ของความสามัคคีปองดองกัน พระทางฝ่ายใต้ ก็มีกิตติศัพท์ ของความทะเลาะเบาะแว้งกัน เจ้าวาดอยู่ฝั่งใต้นี่ก็รู้สึกว่า ท่าน อนุโมทนากับวัดทางฝั่งเหนือว่า เป็นวัดที่มีสามัคคีปองดองกันเจ้าว่าคงปกครองได้เป็นอย่างดี เราเองก็คงปกครองไม่ค่อยดี อะไรเลยลองไปดูซิว่าที่วัดฝั่งเหนือนั้นเขาทำอย่างไรกันบ้างมีอะไรบ้าง นี่ท่านถึงจะ มีปัญหาแต่ท่านก็จะแสวงหาความดีกลับมาบริหารที่วัดของท่าน เมื่อท่านไป ถามเจ้าวาดวัดฝั่งเหนือ เจ้าวาดฝั่งเหนือก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกพระที่นี่ต่างองค์ต่างก็เป็นพระที่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยเก่ง ต่างองค์ต่างก็เลยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ได้เกิดความสามัคคีกัน ปรองดองกัน เจ้าวาดฝั่งใต้ก็ได้ความรู้มาแล้ว ว่าโอ้ วัดฝั่งเหนือนี่เขามีความ อ่อนน้อมถ่อมตัว แม้ถึงจะมีความสามัคคีปรองดองกันก็ยัง บอกว่าเป็นพระที่ไม่ดี ก็กลับมาวัดของตน ต่อมาท่านก็ไปวัดฝั่งเหนืออีก ก็ได้ยินเสียงพระในโบสถ์ กำลัง พูดจากัน คือพระรูปหนึ่งถูพื้นที่ อุโบสถ พระรูปหนึ่งเดินเร็วไปหน่อยก็เลยไปล้ม พระที่ถูพื้นอยู่ก็บอกว่า ผมต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าผมถูพื้นนี้เร็วขึ้นสักหน่อย พื้นจะแห้งท่านเดินมาท่านก็จะไม่ล้ม พระที่หกล้มนั้นก็บอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะท่านหรอก เป็นเพราะผมนี่แหละไม่ระมัดระวังเอง ก็ต่างคนต่างก็พูดว่าตัวเองนั้นไม่ถูก ต่างองค์ต่างก็พยายามโทษตัวเองว่าไม่ดี ที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้น หกล้มลงไป เมื่อเป็นอย่างนี้ ก็เลยสรุปลงว่า เป็นเพราะผมเนี่ยมันไม่มีสติ นะจึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา เจ้าวาดฝ่ายใต้ก็เลยได้ความรู้ว่าโอ้มีแต่ พระที่ท่านรู้สึกว่าท่านไม่ค่อยไม่ดีไม่ถูก ต่างองค์ต่างก็ ไม่ได้มีทิฏฐิมานะว่าตัวเองถูกตัวเองดี วัดนั้นจะเกิดความสามัคคีเป็นปรองดองซึ่งกันและกัน นี่ ความเห็น ที่ถูกต้อง ความเห็นที่ถูกต้องนี่เป็นสมาธิิในภาษาบาลีเอาภาษาไทยความเห็นที่ถูก ต่างองค์ต่างก็มามองตัวเองหรือญาติโยม อยู่ในบ้านมีครอบครัวต่างคนก็ต่างมองตัวเอง ต่างคนก็ต่างจะดูว่าเรามีอะไรที่ไม่ดีบ้าง มันก็จะลงกันได้ เกิดความสามัคคีกันถ้าต่างองค์ต่างมองว่าตัวเองดี มันจะมีปัญหา ยิ่งไปเป็นปัญหาระดับ สูงระดับประเทศชาติก็มีปัญหาเพราะต่าง คนต่างก็ถูกทั้งนั้นเลยไม่มีคนที่ผิด ต่างโทษว่าอีกฝ่ายหนึ่งผิดตัวเองถูก แต่ทุกอย่างเนี่ยถ้าพูดเป็นธรรมะ มันก็เกิดจากเหตุเกิดจากปัจจัยเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น นะเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนั้นจึงมีขึ้นมา มันมีเหตุปัจจัยอย่างนี้ สรุปก็คือในใจยังมีอุปทานอยู่ ต่างคนต่างก็มีอุปทานอยู่ ก็เลยโทษฝ่ายหนึ่งไม่ดี แต่แล้วก็เกิดจาก อุปทานของตัวเราเองทั้งนั้น อันนี้ระดับที่มีปัญหากันวุ่นวาย ถ้าต่างองค์ต่างก็ มาพิจารณาหรือญาติโยมทุกคนเนี่ย ต่างคนต่างก็พิจารณาดูในสังคมในที่ทำงานที่บ้านครอบครัว เราก็มองตัวเราเอง อย่างนี้เราก็จะเข้าใจ บางทีมันเป็นความเห็น เหมือนกัน อย่างความเห็นของพระไทยพระฝรั่ง พระไทยไปจำพรรษากับพระฝรั่งอยู่ต่างประเทศ ก็มีรูปหลวงพ่อชาอยู่ที่หัวนอนพระไทยท่านก็กราบ มีความสุข ได้เคารพคารวะครูบาอาจารย์กราบแล้วก็คิดถึงคำสอน ก็จะได้ปฏิบัติ ตามคำสอนครูบาอาจารย์นี่เป็นวัฒนธรรมของชาวเอเชีย ถือว่าศีรษะเป็นของสูงเท้าเป็นของต่ำ เอาเท้าจะนอนเอาเท้าไปเท้าไปนะครูบาอาจารย์ไม่ได้มันจะร้อนเลย เพราะเรามี การสืบทอดมีอุปนิสัยวัฒนธรรมเรามาแบบนี้ คราวนี้เมื่อไปพระไทยไปเยี่ยมห้องนอนของพระฝรั่งบ้าง เห็นแล้วก็ตกใจ พระฝรั่งรูปนั้น นะท่านนอนแล้วก็เอาเท้าไปปลายเท้าไปที่ฝาผนังที่มีรูปหลวงพ่อชาอยู่ด้านบน แต่ท่านนอนแล้วท่านก็มีความสุขใจยิ้มอยู่เสมอ ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันทำไมท่านทำแบบนี้ พระไทยตอบว่าพระฝรั่ง ท่านไม่เคารพหลวงปู่ชาไม่เคารพหลวงพ่อชาเลย เอาหลวงพ่อชาไปไว้ปลายเท้า ไม่ถูก พระฝรั่งรูปนั้นก็บอกว่าถ้าผมเอาไปไว้บนศีรษะ ผมนอนผมก็มองไม่เห็นหลวงปู่ชา นี่ผมนอนแล้วผมยังไม่หลับ ผมก็มองหลวงปู่ชาแล้วผมก็มีความสุขใจมาก ที่ท่านมีเมตตา สอนธรรมะ ระลึกถึงหลวงปู่ชา เกิดการโต้เถียงกัน อาตมาก็ฟัง ในเบื้องต้น ตอนนั้นก็ยังพรรษาไม่มากก็พิจารณาพระไทยนี่ก็ถูกนะ เพราะมีความเคารพคารวะเราก็ทำแบบนั้นเราก็เลยเข้าใจว่าถูกต้องของเราคนเดียว เข้าใจพระฝรั่งไม่ถูกอะ เอาปลายเท้าไปไม่ถูกเลย พระฝรั่งเขาบอกเขาก็ไม่ผิดนี่นะ เขามีความสุขใจ เขาไม่ได้ยึดถือ พระไทยนี่ยึดถือศีรษะ เป็นของสูงเท้าเป็นของต่ำเขาก็เห็นว่ามันสำคัญทั้งนั้นนะ ไม่มีเท้าจะไปไหนได้ ไม่มีสมองมีแต่เท้ากับ มีปัญหาอีก เขาก็ถือว่าเท้ากับศีรษะก็สำคัญเหมือนกันนะ ก็มีความสุข ถ้ามาพิจารณาแล้ว นะต่างคนต่างก็ถูกทั้งนั้นนะ เป็นตามวัฒนธรรม ของแต่ละประเทศอย่าไปยึดถือกันไม่ได้ หลวงปู่ชาท่านไปต่างประเทศท่านบอกว่าเรามาต่างที่ต่างวัฒนธรรม อย่าไปยึดถือใน วัฒนธรรมของเรา ท่านปรับตัวให้กับวัฒนธรรมต่างประเทศได้เป็นอย่างนี้ บางทีก็มีญาติโยมมา กอดท่านท่านก็ให้กอดด้วย แต่อยู่เมืองไทยไม่มีใครจะไปกอดหลวงปู่ชาละ อยู่ต่างประเทศโยมผู้ชายมาก็กอดหลวงปู่ชาด้วยเอาแก้มชนหลวงปู่ด้วย หลวงปู่ท่านก็ปล่อยวางก็มีความสุขใจ เนี่ยอย่างนี้ คราวนี้ กลับมาเรื่องพระฝรั่งพระไทยที่เห็นได้ว่า ถ้ามองว่าเราถูกคนหนึ่งผิดปัญหามันก็เกิด งั้นพวกเราก็จงพิจารณาอยู่ในบ้านอยู่ในครอบครัว ที่ทำงาน ชุมชน ถ้าต่างคนต่างก็มองว่าตัวเองมันอาจจะมีอะไรผิดนะ มันก็จะไม่โต้เถียงกันหรือความเห็นที่แตกต่างกันก็ไม่เถียงกัน ก็จะไปกันได้ ก็มีเมตตาต่อกันทั้งกายวาจาใจ ความเห็นไม่มีใครที่จะมีความเห็นตรงกันหมดหรอก ความเห็นแตกต่างกันแต่ก็ไม่ถึงกับ ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกัน โต้เถียงหาเหตุหาผลได้เพื่อความลงตัว นำไปปฏิบัติแต่ไม่ใช่ว่าเกิด การแตกร้าวขึ้นมาไม่ใช่อย่างนั้น ความสามัคคีจึงเป็นสิ่งสำคัญ สมาธินี้ ก็ทำให้ใจของเรานิ่งใจเราสามัคคีขึ้นมา รวมเข้ามาเป็นศีลสมาธิและก็ปัญญา นั่นเอง จึงพยายามฝึกฝนอบรมพยายามเพียรพยายาม วันหนึ่งเราจะมีบ้านที่พักของใจ ของเราเจริญพร